สถาบันคึกฤทธิ์นะคะได้มีการจัดการวิพากษ์ผลงานทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะซึ่งได้มีการเสวนากันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในงานนี้มีทั้งนายแบงค์มีทั้งนักวิชาการนะคะมุมมองของนักวิชาการและนายแบงค์ที่มองว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ตรงจุดหรือไม่และมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวซึ่งไปเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะอยู่ในสายแล้วกับคุณเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะทางด้านของนักวิชาการแล้วก็นายแบงค์เขาให้รัฐบาลในการทำงานเนี่ยให้คะแนนเป็นยังไงบ้างคะคุณเทพกิจคะ
โดยรวมแล้วนะฮะ ถ้าหากว่าพูดถึงคะแนนเนี่ย แต่ละท่านก็จริงๆ ไม่ค่อยอยากที่จะให้คะแนนเท่าไหร่ แต่เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะครับ ก็ต่างให้คะแนนกันนะครับ ไล่ไปเลย ดร.วิรภัยสันติประภพนะครับ ให้ 6 คะแนนเท่านั้นเอง เต็ม 10 นะฮะ ดร.สุภวุฒิสายเชื้อให้ 6 คะแนนนะครับ ดร.
ค่ะ
ภานุพงศ์ที่เป็นคณบดีของมหาวิทยาลัย คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับให้ 7 คะแนน ส่วนดร.นิพนธ์ พัวพงศกรเนี่ยไม่ได้ให้คะแนนแต่บอกว่า ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าให้สอบผ่านแล้วกันนะครับ ก็ตามที่มีการสำรวจก่อนหน้านี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณธนวัฒน์ ทุกท่านเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความเป็นห่วงเรื่องของนโยบายที่รัฐบาลยังคงทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ โดยเฉพาะนโยบายประชานิยมเนี่ยเรื่องของการรับจำนำข้าวนะครับ ที่ทั้งหมดเลยบอกว่าเป็นห่วงจริงๆ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยรับจำนำมาด้วยนะครับ ราคา 15,000 บาทต่อตัน ตรงนี้เองเนี่ยมันส่งผลทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยมีสูงอยู่แล้วใช่ไหมฮะอย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการเก็บรักษา ซึ่งตอนนี้คลังสินค้าของทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการเก็บสต็อกข้าวไว้ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เองที่บรรดานักวิชาการนะครับ กังวลกันก็ว่าจะเป็นเรื่องของการระบายข้าวนี่แหละที่ทำยังไงก็ตามนะครับ แต่ละท่านบอกว่า ดูเหมือนว่าจะ มีการระบาย มากไม่น่าจะได้กำไรนะครับ มีแต่ขาดทุนอย่างเดียวแน่นอนนะครับ แล้วก็ตั้งข้อสงสัยบอกว่าทำไมช่วงที่ผ่านมารัฐบาลไม่มีการระบายข้าวอย่างเป็นรูปธรรมเลย ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเป็นการระบาย ข้าวนะครับ นานๆจะล็อตหนึ่งทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าอยากให้มีการประมูลข้าวล็อตเล็กๆประมาณ 2-3 หมื่นตัน อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าเรื่องของการจำนำข้าว จริงๆแล้วไม่อยากให้ใช้นะเพราะว่า เรื่องของชาวนาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ4 ล้านรายใช่ไหมแต่ เอาจริงๆแล้วชาวนาที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มีแค่1 ล้านรายเท่านั้น แล้วก็เป็น1 ล้านรายที่ มีฐานะดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ชาวนาที่เป็นระดับฐานรากของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์นิพนธ์ พัวพงศกรเนี่ยที่เป็นประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ก็บอกว่าจริงๆอยากให้ย้ายกลับไปใช้ระบบประกันราคาสินค้าเกษตรแทนจะดีกว่านะนี่ก็คือบางส่วนนะครับของการวิพากษ์รัฐบาลในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของสถาบันคึกฤทธิ์ที่จัดนะครับวิพากษ์เกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจของทางรัฐบาลนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยหลายท่านก็พูดถึงเรื่องของทั้งนโยบายรถคันแรกบ้านหลังแรกนะครับ บอกว่า หลังจากที่หมดอายุที่จะมีการขยายโครงการแล้วเนี่ยอยากให้หยุดเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าโครงการเหล่านี้ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับคนในประเทศมากเท่าไหร่หนำซ้ำยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับตรงนี้เองบอกว่าอยากให้มีการยกเลิกหลายๆโครงการทิ้งไปนะครับและหลังจากนี้ไปโดยรวมอยากให้มองไปถึงโครงการที่จะช่วยต่อยอดนะครับเรื่องของการพัฒนาประเทศเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและที่สำคัญก็บอกว่าอยากให้มีการสร้างสวัสดิการที่จำเป็นนะครับและก็ต้องสมฐานะของคนในประเทศด้วยและต้องเป็นระบบที่สวัสดิการแบบถ้วนหน้าจริงๆนะเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคม
ค่ะ
รวมไปถึงอยากให้มีการจัดทำนโยบายแข่งขันการค้าใหม่นะครับเพื่อที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยกับประเทศคู่ค้าต่างๆได้นะครับรวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยบอกว่าอยากให้มีการคิดยุทธศาสตร์การค้าใหม่ที่ผ่านมาเราเนี่ยเรื่องของการส่งออกเยอะเกินไปนะครับอยากให้มีการ หายุทธศาสตร์ที่จะช่วยนะครับพยุงประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตที่อาจจะเข้ามากระทบในบ้านเราได้ครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปเรื่องของนโยบายประชานิยมที่มีความคิดเห็นว่าถ้าหากหมดแล้วไม่ควรจะต่อหรือว่ามีนโยบายประชานิยมมากไปกว่าแต่ให้เน้นการพัฒนาแบบยั่งยืนใช่ไหมคะคุณเทพกิจคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
หลายท่านเนี่ยบอกว่านโยบายประชานิยมเป็นนโยบายที่ใช้ได้ระยะสั้นเท่านั้นไม่สามารถจะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรได้มากมายนะครับถ้าหมดระยะเวลาที่มีการออกโครงการแล้วเนี่ยควรที่จะยกเลิกไปนะครับแล้วก็หาโครงการอะไรต่างๆที่จะมาช่วยพัฒนาประเทศนะครับอย่างเน้นหนักก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งโลจิสติกส์นะครับที่จะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเราเนี่ยให้ลดน้อยลงมาได้เพราะว่าต้นทุนโลจิสติกส์ของเราค่อนข้างที่จะสูงอยู่เพราะว่าเราใช้นะครับการขนส่งระบบทางถนนนะครับมากกว่านะครับที่จะใช้ระบบทางรางที่นานาชาติส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้กันจะช่วยลดต้นทุนโดยรวมลงได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์นะคะก็ไปเกาะติดอยู่ที่งานเสวนาวิพากษ์ผลงานเศรษฐกิจของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันคึกฤทธิ์นะคะทั้งในฝั่งของนักวิชาการรวมไปถึงนายแบงก์เองต่างมองนะคะว่าการใช้นโยบายประชานิยมมากจนเกินไปนั้นมันไม่ดีนะคะถ้าหากว่าใช้ไปแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ควรที่จะมีนโยบายประชานิยมต่อเนื่องนะคะแต่ว่าให้เน้นหนักไปในด้านของการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะคะและที่สำคัญจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของต้นทุนต่างๆซึ่งถือเป็นปัจจัยสำหรับเศรษฐกิจไม่เว้นแต่เรื่องของโลจิสติกนั่นเองนะคะส่วนคะแนนที่ให้กันก็อยู่ที่6คะแนนถ้าหากว่าเต็ม10นะคะก็เรียกได้ว่าเกือบจะสอบตกเหมือนกันนะคะ แต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะก็นักวิชาการกับบรรดา ในแบงก์ต่างๆก็เอาใจช่วยนะคะอยากจะให้รัฐบาลนั้นบริหารประเทศชาติต่อไปให้ดีกว่านี้นะคะมาดูเรื่องของนโยบายกันต่อเลยสำหรับรัฐบาลนะคะก็เป็นนโยบายรถคันแรกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่หาเสียงกันเอาไว้นะคะแล้วก็ผลักดันกันมาจนถึงตอนนี้แล้วโครงการรถคันแรกของรัฐบาลชุดนี้นะคะจริงๆแล้วกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยมันจะไปหมดสิ้นจริงๆเนี่ยสิ้นปีนี้นะคะ 2555 31 ธันวาคมนี้จะสิ้นสุดโครงการนี้แล้วแต่ การส่งมอบรถยนต์สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อรถในโครงการรถคันแรกเนี่ยมีปัญหาอยู่นะคะเพราะว่าบ้านเราเจอปัญหาน้ำท่วมไปช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยยังผลิตรถยนต์ไม่ทันแล้วก็ส่งมอบไม่ทันปลายปีก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่การประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะจะมีการหารือกันถึงการเปลี่ยนหลักเกณฑ์โครงการรถยนต์คันแรกนะคะทางด้านของรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็จะมีการเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมด้วย เบื้องต้นเนี่ยมี2แนวทางนะคะก็คือจะมีการขยายเวลาให้ชัดเจนเลยว่าตกลงจะต่อหรือไม่ต่อสิ้นปีนี้จะต่อไปเป็น3เดือนหรือ6เดือนอีกวิธีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอาจจะไม่มีการกำหนดระยะเวลาการส่งมอบรถยนต์นะคะแต่คุณจะต้องจองรถยนต์ภายในปีนี้แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนใบจองด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลแต่สูตรที่มีการเสนอเนี่ยยังไม่ได้เคาะออกมาชัดเจนนะคะว่าตกลงแล้วจะขยายไป3เดือน6เดือนหรือจะไม่มีการกำหนดระยะเวลายังไงก็ตามถ้าหากว่าจองภายในสิ้นปีนี้ก็คาดว่าน่าจะเข้าเกณฑ์อยู่นะคะแต่ก็ใครที่รอซื้อรถอยู่ถ้าจะให้ดีก็น่าจะรอผลการประชุมครม.ให้ชัดเจนกว่านี้ด้วยนะคะการประชุมครม.วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางด้านของกระทรวงคมนาคมจะเสนอก็คือแผนจัดซื้อขบวนรถไฟฟ้า Airport Rail Link จำนวน7ขบวนนะคะขบวนละ4ตู้อันนี้วงเงินประมาณ 5,200 ล้านบาทเพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาจำนวนตู้ไม่พอต่อความต้องการให้บริการโดยเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นที่ตอนนี้เองเนี่ยมีผู้ไปใช้บริการรถไฟฟ้า Airport Link จำนวนมากตอนนี้ให้บริการเพียงแค่5ขบวนเท่านั้นเขาก็เลยอยากจะเพิ่มนะคะก็รอดูว่าครม.จะอนุมัติหรือเปล่านะคะ มาส่งท้ายบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นไทยหน่อยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่หุ้นไทยนั้นร่วงลงไปค่อนข้างจะแรงเช้านี้มีแรง rebound ขึ้นมานะคะถึงแม้ว่าจะเปิดในแดนลบแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานหุ้นไทยก็ฟื้นกลับขึ้นมายืนในแดนบวกได้และปิดครึ่งเที่ยงยืนแดนบวกค่ะคุณผู้ชมขึ้นมาได้ 6.99 จุดนะคะ ยืนที่ 1,192.10 จุด มูลค่าการซื้อขาย 12,217 ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ทิศทางบาทไทยเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่านะคะ 31 บาท 54 สตางค์ถึง 56 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากปิดไปเมื่อวานเย็น 31 บาท 60 สตางค์ถึง 65 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ น้ำมันดิบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลงแรงเลยประมาณ 3 เหรียญกว่าๆนะคะ ลดลงมาอยู่ที่ 88 เหรียญ 14 เซนต์นะคะสำหรับน้ำมัน WTI ในตลาดล่วงหน้า NYMEX นะคะ มาดูทองคำกันหน่อยค่ะ ทองคำตลาดโลกเมื่อคืนนี้ลงมาเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึง 10 เหรียญ ทองบ้านเราราคาเลยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ คงที่ค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ 23,600 ขายออก 23,700 นะคะ ส่วนทองรูปพรรณค่ะ รับซื้อ 23,255 ขายออก 24,100 บาทค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันสักครู่นะคะคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวต่างประเทศกันค่ะ